2,000 กว่าปีนี้ยาวไกล
ทีละท่อนก็ได้ป๋า
ครับ
ท่อนเลยให้เจาะทีละท่อนไปเลยเดี๋ยวก็วาง
อาจารย์เสียงพอกันแล้วยังได้เลย
ครับได้เลย
โอ้ สวัสดีสีสวัสดิ์ พี่น้อง สร้างเมรุสร้างพระอุโบสถ เอาใหม่เอาใหม่ อาจารย์เอายังยังไม่ได้เอาไม่ใช่เหรอ
เก็บไว้บ้างแล้ว
อุ้ยเอาเลยเดี๋ยวใหม่เอาต้นเอาใหม่ใช่ป่ะเอาเลยป่ะ สวัสดี สีสวัสดิ์ พี่น้องมวลญาติที่มาวันนี้ มาหวังทำบุญตามประเพณีกุศลมากนี้ให้ท่านนี้รีบรับไป เชิญมาทำบุญคุณคงไม่ขาดร่วมปฏิบัติ สืบสานกันไว้ 2,000 กว่าปี นี้ยาวไกล ชาว